titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อผู้ให้ความบันเทิงที่มีชื่อเสียง ส่วนใหญ่ในวงการบันเทิงในประเทศจีน เกือบทั้งหมด เลือกที่จะเข้าร่วมงานในคืน Weibo Night ไม่ว่าหวังอี้ป๋อจะเข้าร่วมหรือไม่ก็ตาม ก็กลายเป็นความกังวลของแฟนๆ ท้ายที่สุดแล้ว เพื่อให้ทันกับความคืบหน้าของการถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา เรื่อง Golden Journey แม้แต่ไปต่างประเทศ เพื่อเข้าร่วมงานของ Paris Fashion Week เขาก็ไม่ได้ไป ดังนั้นหวังอี้ป๋อจะไปร่วมงาน Weibo Night หรือไม่ แฟนๆ ต่างตั้งตารอ และหวังว่าเขาจะเข้าร่วมงานดังกล่าวนี้ เดิมทีนั้นทุกคนยังคงรอดูอยู่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ของ Weibo Night ได้ส่งข้อความมาที่เฉาหัว ของหวังอี้ป๋อด้วยตนเอง และปรากฏตัวพร้อมกับรายการ Hot Person of the Year ทุกคนจึงได้รู้ว่าหวังอี้ป๋อจะเข้าร่วมงาน Weibo Night ในครั้งนี้อีกด้วย จากนั้นคำถามแรกที่แฟนๆ ต้องเผชิญ และคาดหวังมากที่สุดก็คือ การตั้งตารอการแต่งหน้าของหวังอี้ป๋อ ท้ายที่สุดแล้ว Weibo Night ไม่ใช่งานที่เป็นทางการ ดังนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงเป็นสิ่งที่ดี แม้ว่าแฟนๆ จะได้เห็นการปรากฏตัวของเขาในงานปีที่แล้วเท่านั้น แต่ตราบใดที่มีผู้คนจำนวนมาก และการค้นหาที่ร้อนแรง และแพลตฟอร์มนี้ก็มีรางวัลมากมาย ที่จะมอบให้กับนักแสดง ซึ่งทำให้แฟนๆ ต้องอิจฉาว่าศิลปินคนไหนจะได้รับรางวัล Golden House Award Golden Rooster Award Golden Bear Award รางวัลประเภทนี้ได้รับการยอมรับจากแวดวง ละครโทรทัศน์และภาพยนตร์อย่างแท้จริง และพวกเขาจะไม่ผิดหวังที่ไม่ได้รับรางวัล รางวัลบน Weibo Night ทำให้แฟนๆ มีความสุขมาสองวันแล้ว เพราะในที่สุดศิลปินของพวกเขาก็ได้รับรางวัลจริงๆ แม้เวลาจะยังมาไม่ถึง แต่แฟนๆ ก็สามารถคาดเดาได้ ว่าวันเวลาดังกล่าวจะมีการค้นหาที่ร้อนแรงมากที่สุด และคนที่ยุ่งที่สุดก็จะเป็นช่างแต่งหน้า ล่าสุด คนวงในได้ตีข่าวว่า ช่างภาพและช่างทำผม ในวงการบันเทิงหลายคน โดนแย่งตัวเพราะศิลปินจองเกือบเต็มทั้งหมด เมื่อเห็นข่าวนี้แล้ว บอกตามตรงว่าแฟนๆ ของศิลปินคนอื่นๆ อาจกังวลว่าศิลปินของตนจะได้ช่างแต่งหน้าทำผม และช่างภาพที่เหมาะสมหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้ว มันเกี่ยวข้องกับคุณภาพของรูปภาพในสตูดิโอ หากแต่งหน้าและทำผมไม่ดี แม้แต่สื่อก็ยังดูไม่จบ พวกเขาก็ทนดูไม่ได้ เพราะถ่ายภาพได้ไม่ดี และรูปภาพในสตูดิโอจะถูกแฟนๆ ตำหนิ แต่หวังอี้ป๋อนั้นแตกต่างออกไป หวังอี้ป๋อมีหวังอี้ตู้ คู่นี้ร่วมงานกันมานานแล้ว ว่ากันว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักออกแบบเมคอัพแฟชั่นของหวังอี้ป๋อก็คือหวังอี้ตู้ รวมถึงลุคนอกกรอบของหวังอี้ป๋อในรายการ Creation หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีกด้วย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หวังอี้ป๋อได้เข้าร่วมในกิจกรรม และสไตล์ที่หลากหลาย และหวังอี้ป๋อก็ได้รับคำชมมากมายจากแฟนๆ ด้วย Queen Makeup and Hair Artist ของเขาเอง ดังนั้นแฟนๆ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการแต่งหน้าของหวังอี้ป๋อ เมื่อถึงเวลานั้น เขาจะหล่อเหลา เปล่งประกายและโดดเด่นมากที่สุด ท่ามกลางฝูงชนในงานนี้อย่างแน่นอนค่ะ เราเพียงแค่ต้องรออย่างเงียบๆ และวางใจ เพื่อรอจนกว่าการระเบิดของหวังอี้ป๋อจะออกมาจากแวดวงการบันเทิง นับตั้งแต่ Weibo Night ได้รับการยืนยันว่าหวังอี้ป๋อจะเข้าร่วม แฟนๆ ต่างก็สงสัยว่าหวังอี้ป๋อจะสามารถเข้าร่วมได้หรือไม่ ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้ว และในที่สุดทุกคนก็สบายใจได้ และทีมงานการถ่ายทำของหนังเรื่อง Golden Journey ก็ไม่เคยปรากฏภาพแอบถ่ายออกมาให้ได้เห็นอีกเลย แต่แฟนๆ ก็สามารถเห็นสถานะของหวังอี้ป๋อเมื่อเร็วๆนี้ในด้านอื่นๆเท่านั้น และดูเหมือนว่าเว่ยเหลียวเหลยมีอารมณ์และรูปลักษณ์แบบไหน โดยเราสามารถดูได้จากการถ่ายทำโฆษณาบล็อกบัสเตอร์ใหม่ ที่ถูกเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้เป็นครั้งคราว แต่ตอนนี้แฟนๆ สามารถเห็นสถานะปัจจุบันของหวังอี้ป๋อได้ด้วยตาของพวกเขาเองในงาน Weibo Night ในครั้งนี้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นงานที่มีความสุขมากๆสำหรับแฟนๆ ของหวังอี้ป๋ออีกด้วย ล่าสุดภาพถ่ายของเซียวจ้านได้ปรากฏบนปกนิตยสารของ Movie Star ฉบับเดือนพฤษภาคมของญี่ปุ่น ต้องบอกว่าอิทธิพลระดับนานาชาติของเซียวจ้านนั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ หน้าปกนี้ไม่ได้ถูกถ่ายในกองถ่าย แต่เป็นภาพที่ถ่ายโดยสื่อต่างประเทศ ในระหว่างที่เซียวจ้านเข้าร่วมในงานอินเตอร์มิลานแฟชั่นวีค ภาพนี้มาจาก Getty Images ที่มีชื่อเสียงซึ่งเรียกว่า G Agency Getty Images มีช่างภาพและช่างวิดีโอตามสัญญามากกว่า สี่พันห้าร้อย รายทั่วโลก และผลงานของพวกเขาสามารถพบเห็นได้ทุกที่ในหนังสือพิมพ์ นิตยสาร โฆษณา ภาพยนตร์ หนังสือ และเว็บไซต์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ซึ่งเป็นคลังรูปภาพที่ดีที่สุดในโลก ตามกระแสของชาวเน็ต ส่วนใหญ่ยังบอกว่าเป็นคลังรูปภาพที่น่ากลัวที่สุดอีกด้วย เป็นคลังรูปภาพที่ไร้ความปราณี ช่างภาพที่เป็นที่นิยมบางคนได้บอกว่า พวกเขาได้ถ่ายภาพจากมุมที่น่าเกลียดของศิลปิน สามร้อยหกสิบเอ็ด องศาเท่านั้น และพวกเขาไม่รู้วิธีปรับแต่งภาพเหล่านั้น ทันทีที่ภาพถ่ายถูกปล่อยออกมา ศิลปินและแฟนๆ หลายคนจะรู้สึกว่าเหมือนกำลังเข้าใกล้ศัตรูที่น่ากลัว อย่างไรก็ตาม ในภาพถ่ายของเซียวจ้านที่เผยแพร่โดย Getty Images ในงานมิลานแฟชั่นวีค บางคนเชื่อและมีความสงสัยในตัวของแฟนๆ ของเซียวจ้านว่า ภาพเหล่านี้ถูกถ่ายโดยแฟนๆ ของเซียวจ้าน ซึ่งอาจมีการแต่งภาพที่เกินจริง และเขาก็สูญเสียมาตรฐานที่เป็นปกติของเขาไป เพราะภาพถ่ายของเซียวจ้านในงานมิลานที่ถูกเผยแพร่โดย Getty Images นั้นทำให้เซียวจ้านดูดีเกินไป ทุกคนบอกว่า นี่ไม่ใช่ภาพถ่ายที่น่าเกลียด ที่พวกเขามักจะพบเห็นในภาพของคนดังคนอื่นๆ แต่สำหรับภาพของเซียวจ้านที่ปรากฏเป็นเพียงเพื่อการโอ้อวด ความงามของเซียวจ้านเท่านั้น และภาพหน้าปกที่เลือกสำหรับ Movie Star ของเจแปนฉบับเดือนพฤษภาคมในครั้งนี้ ก็เป็นภาพของเขาที่ปรากฏในงานมิลาน แม้ว่าเซียวจ้านในภาพดิบจะไม่ได้ปรับแต่งผิวที่ไร้ที่ติในภาพ แต่เขาก็มีความหล่อแบบติดดินจริงๆ ด้วยหนวดเคราขนาดเล็ก และแม้แต่ขนเล็กๆบนใบหน้าของเขา ก็ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เซียวจ้านไม่ได้จงใจโพสท่า เขามีความเป็นอิสระ และมีความรู้สึกสบายใจมากขึ้น เมื่อเขาถูกจับภาพแบบสุ่ม เขาหล่อเหลาและมีชีวิตชีวามาก มีเสน่ห์เฉพาะตัว และเป็นธรรมชาติมากๆอีกด้วย เซียวจ้านในภาพยังให้ความรู้สึกที่ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น แต่ก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ห่างไกลเกินกว่าที่เราจะเอื้อมถึง ชาวเน็ตกล่าวว่า รูปภาพของเซียวจ้านดีกว่ารูปที่จงใจโพสต์จริงๆ ภาพของเซียวจ้านไม่จำเป็นต้องปรับแต่งเลย ยิ่งมีรูปมากยิ่งดี และรูปของเขาที่ถูกถ่ายออกมา ก็ใช้ได้เกือบทุกภาพ แฟนๆที่ได้เห็นตัวจริงของเซียวจ้าน ด้วยตนเองบอกว่าตัวจริงของเซียวจ้านเองก็เหมือนกัน เขาดูสวยกว่า หล่อกว่าทุกภาพและวิดีโอ ราวกับมีแสงในตัวเอง สวยจนหัวใจของผู้คนต้องตกตะลึง ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่า ภาพหน้าปกในครั้งนี้ คงต้องซื้อจาก G Agency แน่นอนว่าการไปงานมิลานแฟชั่นวีคในครั้งนี้ของเซียวจ้านจะนำโอกาสทางธุรกิจมาสู่ผู้คนนับไม่ถ้วน เพราะเขาคือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งที่เดินได้จริงๆ เซียวจ้านซึ่งเพิ่งอายุ สามสิบ กว่าๆกำลังอยู่ในจุดสูงสุดของเขา และจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นในอนาคต และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ